คือเราทิ้งไม่ได้เลย ตอนนี้คงตายอ่ะนะถึงจะเลิก
เป็นแม่อ้อยนะคะ แม่อ้อยจะอยู่บ้านปักชุดโขนละครนะคะ ที่วันนี้มีการทำเวิร์กช็อปให้ดูด้วย ก็จะเป็นในเรื่องของการ
อ๋อแม่เปี๊ยกอ่ะเขาเป็นแม่สามีแม่อ้อย แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับชุดโขนเนี่ยแม่เนี่ยเป็นรุ่นที่สองนะ ที่แม่ทำก็เป็นลายของกรมศิลปากรสมัยเก่าก็มีการขึ้นสะดึงมีการลอกลายมีการวางผ้าลายก็ยังใช้ปากกาลอกอยู่บนกระดาษลอกลายไม่ได้ไปพิมพ์ลายบนผ้าไม่ได้ทำอย่างนั้นนะลูก ตอนแม่ลาออกจากบริษัทแม่มาอยู่ที่นี่แม่จะหวังสูงไปหรือเปล่าไม่รู้แม่ก็หวังจะมาสอนคนในชุมชนสอนโดยไม่คิดตังค์นะแม่เปิดบ้านเปิดประตูเลยนะให้เขาเข้ามาเรียนรู้แม่พยายามที่จะดึงคนในหมู่บ้านมาทำให้หมู่บ้านเราได้เป็นที่รู้จักเวลาใครเข้ามาท่องเที่ยวชุมชนจะได้รู้ว่าตรงนี้มันมีแหล่งปักชุดโขนนะสมัยนี้มันหาดูยากแล้วก็มีคนมาลองนะคะแต่เขาบอกมันยากมันยากคือใจก็ปฏิเสธไปแล้วโครงการแม่ก็เลยล้มเลิกไปแต่แม่ไม่เคยปฏิเสธคนที่จะเรียนสักคนเดียวเลยนะลูกเชื่อไหมแล้วก็ไม่มีใครเรียนจบสักคนเลยลูก โลกมันก็หมุนไปตามตามโลกกันนะทุกอย่างมันก็คงไม่เหมือนเดิม คนรุ่นใหม่เขาแม่ก็ตามเขาไม่ทันแม่ไม่รู้จะพูดยังไงนะแม่ก็ไอ้สามสิบปีก่อนแม่ปักอยู่ยังไงวันนี้แม่ก็ยังปักอยู่เหมือนเดิม ก็ต้องอยู่ไปนู่นแหละ <laughs> จนหมดลมหายใจกันไปข้างแล้วแม่ก็จะยึดอาชีพนี้ไปจนหมดลมเหมือนกันละลูก